สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ยังอยู่กับหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือเขียนโดยคุณ James Clear นะครับ จากเนื้อหาที่ผ่านๆมานะครับ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วถึงวิธีการแล้วก็การสร้างแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่ๆ หลังจากที่เราได้เริ่มสร้างนิสัยที่ดีขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะคงรักษาพฤติกรรมที่ดีเหล่านั้นไว้ โดยไม่กลับไปทำพฤติกรรมแย่ๆเหมือนเดิม เราจะมาฟังเนื้อหาจากบทนี้กันนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการสร้างนิสัยที่ดีขึ้น และการป้องกันนิสัยที่ไม่ดีให้กลับมา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังเนื้อหาจากหนังสือ Atomic Habits กันได้เลยครับ วิธีสร้างนิสัยดีให้เกิดขึ้นแน่นอน และการป้องกันนิสัยที่ไม่ดี ในฤดูร้อนของปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ วิกเตอร์ ฮิวโก ต้องเผชิญกับกำหนดเส้นตายที่เป็นไปไม่ได้ โดย สิบสอง เดือนก่อนหน้านี้ นักเขียนชาวฝรั่งเศสผู้นี้ได้สัญญากับหนังสือพิมพ์ว่าจะออกผลงานหนังสือเล่มใหม่ แต่แทนที่จะเขียนหนังสือ เขากลับใช้เวลาในปีนั้นทำงานอื่น รับรองแขก และเลื่อนงานเขียนออกไปเรื่อยๆ สำนักพิมพ์จึงออกกำหนดเส้นตายในการส่งผลงานให้เหลือน้อยกว่า หก เดือน หนังสือต้องเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ฮิวโก้รวบรวมแผนแปลกๆ เพื่อแก้ไขปัญหาดินพอกหางหมูของตัวเองให้ได้ เขารวบรวมเสื้อผ้าทุกชุด แล้วบอกให้ผู้ช่วยเอาไปเก็บใส่กุญแจล็อกไว้ในตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ เขาปล่อยให้ตัวเองไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ นอกจากผ้าคลุมผืนใหญ่ เมื่อไม่มีเสื้อผ้าที่เหมาะสม ที่เหมาะจะใส่ออกไปข้างนอก เขาจึงเอาแต่หาข้อมูลและลงมือเขียนอย่างขมักเขม้นตลอดช่วงฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวของปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ในที่สุดหนังสือของเขาก็ได้รับการตีพิมพ์ก่อนถึงกำหนด สอง สัปดาห์ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บางครั้งความสำเร็จก็ใช่จะมาจากการทำให้นิสัยดีๆเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ความสำเร็จอาจมาจากการทำให้นิสัยที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ยากกว่าเคย นี่เป็นความผกผันของกฎข้อที่สามในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นั่นคือทำให้นิสัยไม่ดีเกิดขึ้นได้ยากกว่า ถ้าคุณพบว่าตัวเองต้องฝืนทนในการทำตามแผนใดๆที่วางไว้แล้วแล้วก็ คุณสามารถใช้หลักการของวิกเตอร์ ฮิวโกช่วยทำให้พฤติกรรมแย่ๆเกิดขึ้นได้ยาก โดยการสร้างสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า แผนสร้างข้อผูกมัด แผนสร้างข้อผูกมัดเป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณทำได้เพื่อควบคุมพฤติกรรมบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เป็นวิธีการล็อกไม่ให้เกิดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้ และบังคับให้คุณทำนิสัยที่ดีๆ แทนนิสัยที่ไม่ดี เมื่อวิกเตอร์ฮิวโก้จัดการขนเสื้อผ้าออกไปจนหมด ทำให้เขาสามารถโฟกัสกับการเขียนหนังสือได้จนเสร็จ ซึ่งก็คือการที่เขาได้ทำแผนสร้างข้อผูกมัดขึ้นมาให้ตัวเองนั่นเอง มีหลายวิธีที่จะทำแผนสร้างข้อผูกมัดนี้ขึ้นมา เช่น คุณสามารถลดปริมาณการกินเกินขนาดได้ โดยการซื้ออาหารเป็นห่อย่อยๆแยกกัน แทนที่จะซื้อแบบห่อใหญ่เยอะๆ หรืออาจจะเป็นการที่คุณใส่ชื่อของตัวเองลงในแบ็คลิสต์ของบ่อนคาสิโน หรือเว็บไซต์โป๊กเกอร์ออนไลน์ เพื่อป้องกันการติดนิสัยการเล่นพนันไว้ในวันข้างหน้า ผมเคยได้ยินเรื่องราวของนักกีฬาที่ต้องลดน้ำหนัก เพื่อเข้าแข่งขัน โดยเขายอมทิ้งกระเป๋าเงินไว้ที่บ้านในช่วงสัปดาห์ก่อนขึ้นชั่งน้ำหนัก เพื่อที่จะได้ไม่ต้องอยากซื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดเวลาออกไปข้างนอก ตัวอย่างอื่นๆ เช่น เพื่อนของผมซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านปรับปรุงพฤติกรรม ชื่อว่า เนียอียาน ได้ซื้อเครื่องตั้งเวลาที่เป็นตัวแปลงสำหรับเสียบระหว่างกล่องเราเตอร์อินเทอร์เน็ตและปลั๊กไฟ พอถึงเวลาสี่ทุ่มในแต่ละคืน เครื่องตั้งเวลาจะตัดไฟที่ส่งไปยังกล่องเราเตอร์นั้น และเมื่ออินเทอร์เน็ตโดนตัด ทุกคนก็รู้ว่าถึงเวลาเข้านอนแล้ว แผนสร้างข้อผูกมัดนี้มีประโยชน์มาก เพราะมันช่วยให้คุณได้รับผลดีจากความตั้งใจจริง ก่อนที่จะกลายเป็นเหยื่อของอารมณ์และความรู้สึก เช่นเมื่อไรก็ตามที่ผมหาทางลดปริมาณแคลอรี่จากอาหาร ผมก็จะขอให้เด็กเสิร์ฟลดปริมาณอาหารลงครึ่งหนึ่งก่อน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งผมจะขอห่อใส่กล่องกลับบ้าน ถ้าผมรอจนอาหารมาถึงแล้วบอกกับตัวเองว่าผมจะกินแค่ครึ่งเดียว มันจะไม่มีทางได้ผลเลยครับ กุญแจสำคัญคือการเปลี่ยนหรือล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ต้องยุ่งยากมากกว่าการเริ่มต้นทำสิ่งนั้นๆ ถ้าคุณรู้สึกมีแรงจูงใจอยากมีรูปร่างที่ดี จงวางแผนเข้าคอร์สโยคะและจ่ายเงินค่าคอร์สล่วงหน้าไว้เลย ถ้าคุณตื่นเต้นกับการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ ให้ส่งอีเมลหาผู้ประกอบการที่คุณเชื่อถือและโทรนัดเพื่อขอคำปรึกษา เพราะถ้าถึงเวลาเอาเข้าจริงแล้ว คุณอยากยกเลิกการประชุม นั่นอาจยุ่งยากมากและอาจเสียเงินเสียทองอีกต่างหาก แผนการสร้างข้อผูกมัด ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำพฤติกรรมที่ถูกต้องในอนาคต โดยการขัดขวางนิสัยที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นได้ยากในปัจจุบัน แต่เราทำได้ดีกว่านั้น นั่นคือเราทำให้นิสัยดีๆเกิดขึ้นอย่างถาวร และขัดขวางไม่ให้นิสัยไม่ดีนั้นเกิดขึ้นครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังกันจนจบ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากท่านผู้ฟังท่านไหนที่ชื่นชอบเนื้อหาเหล่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner กันด้วยนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ